ทั้งหล่อเก่งบูพงษ์ธวัฒน์เรียนจบปริญญาตรีแถมคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคนบันเทิงแฟนคลับแห่ยินดี เรียกว่าทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงดาวรุ่ง บูพงษ์ธิวัฒน์ตั้งวันเจริญ นอกจากจะมีผลงานหลากหลายด้านมาให้แฟนๆหลงรักและติดตามแล้ว เรื่องการเรียนก็เก่งมาก ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่าสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้ว แถมงานนี้ยังเก่งกาจสามารถคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาครองอีกด้วยค่ะ โดยงานนี้บูพงษ์ธวัฒน์โพสต์ภาพหล่อในชุดครุยของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพร้อมกับผลการจบการศึกษาลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ในที่สุดก็สำเร็จการศึกษาแล้ว ทีมมสว แฮชแท็ก เอส ดับเบิลยู งานนี้บรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ